เชิญครับผม
บอยสตูดิโอใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผมความจริงตอนนี้ก็หัวหมุนเลยครับวุ่นมากครับเพราะว่าก็มีงานถ่ายของตัวเองด้วยแล้วก็พอดีว่าสตูดิโอที่ทำ2อันมันจะเปิดใกล้ๆกันครับมันจะเสร็จพร้อมๆกันก็คือมีอันหนึ่งที่ต่อยอดจากสตูดิโอคุณแม่นะครับก็ชื่อสตูดิโอบ้านวันใหม่ก็เป็นบ้านหลังแบบขนาดกลางๆครับก็เปิดให้คนเข้ามาใช้บริการถ่ายโฆษณาถ่ายละครถ่ายซีรีส์ถ่ายไวรัลอะไรได้หมดนะครับผมภาพนิ่งก็ได้แล้วก็ มีอีกสตูหนึ่งที่เปิดใกล้กันครับก็อันนั้นชื่อ 15 สตูดิโอครับเป็นสตูดิโอแบบภาพนิ่งครับแล้วก็ผมกันห้องหนึ่งเอาไว้ทำสตูดิโอเวิร์กช็อปศิลปะด้วยครับผม
เท่ากับตอนนี้จะมี3สตูดิโอใช่ไหมคะตอนนี้
หลักๆก็คือ2แหละ2 ครับแต่ว่าไอ้สตูภาพนิ่งกับสตูเวิร์กช็อปศิลปะเนี่ยมันอยู่ที่เดียวกันครับ
อืม อืม
ลงทุนไปเยอะไหมคะสำหรับสตูใหม่
ก็ความจริงมันก็ตามไซส์ตามขนาดแหละครับก็ประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดแบบว่ารุนแรงขนาดนั้นก็เอาเป็นว่าโครงสร้างแข็งแรงได้ตามมาตรฐานแล้วก็ แบบว่าฟังก์ชันการใช้งานครบครันอะไรก็ประมาณนั้นครับแต่ก็ประมาณหนึ่งครับ
หลัก
<chuckles> แปดอยู่แล้วครับเพราะว่ามันหมายถึงว่าตัว โครงอย่างตัวสตูดิโอภาพนิ่งอ่ะมันก็เป็นตึกประมาณ 3-4 ชั้นนะครับแค่เรื่องโครงสร้างอะเนาะมัน ทุกอย่างมันก็ต้องแบบมีค่าใช้จ่ายต้องลงทุนนะครับ
สัก50 ล้าน
โอ้ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึง
49 ล้าน <laughs>
ไม่
49.99
ได้แพงอะไรขนาดนั้นครับอย่างที่บอกคือเราทำตาม
เออ
เรียกว่าอะไรครับคือมันไม่ใช่เป็นบ้านที่เราไปอยู่อาศัยเราต้องแบบว่า
อืม
ดูแลให้มันสวยทุกรายละเอียดเราไม่ได้เราเน้นที่ฟังก์ชันการใช้งานมากกว่าครับผม
ทำไมเราถึงอยากมาเปิดสตูดิโอครับพี่บอย
ความจริง
คือมาทางนี้เลยอ่ะ
ก็คือต้องเริ่มจากว่าคุณแม่อยากทำด้วยนะครับแล้วก็อยากทำนานแล้วความจริงอะสตูดิโอคุณแม่ที่เป็นบ้านอะจุดเริ่มต้นอะมันมาจากซื้อที่เพื่อจะทำสตูดิโอภาพนิ่งอะแหละกะจะทุบบ้านทิ้ง แต่ปรากฏว่าบ้านมันสวยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นบ้านที่เอาไว้ถ่ายละครก่อน
อ่า
แต่ว่าไอ้สตูภาพนิ่งอะที่เป็นห้องขาวๆอะก็ยังอยากทำอยู่ก็เลยมาเป็นอันนี้
คิวมันไม่ว่างเลยใช่ไหมครับถึงต้องสร้างแบบ
เพิ่ม
มันแน่น
อะไรนะครับ
เรื่อยๆเพิ่ม
มากไอ้คุณ
คิวมันแน่นคน
ไม่ใช่
เรื่อย
แม่
ลูกค้าเยอะ
ต่ออะไรเงี้ย
ไม่ใช่การใช้งานเป็นคนละแบบไงอันนั้นมันเป็นบ้านแบบสำหรับถ่ายละครถ่ายโฆษณาแบบมีเฟอร์นิเจอร์มีเตียงมีอะไรครบแล้วมีสวนอะไรอย่างเงี้ยตัวที่เปิดใหม่มันเป็นสตูดิโอภาพนิ่งห้องเปล่าๆ
เออ
เป็นห้องสี่เหลี่ยมเปล่าๆอะไรเงี้ยให้คนมาถ่ายภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็อย่างที่บอกมีสตูดิโอบ้านมันใหม่อันนั้นเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ทำขึ้นมาครับก็ ยังไงดีอะครับ ก็ความจริงแล้วตอนทำสตูดิโอคุณแม่ก็ feedback ก็ค่อนข้างดีครับแล้วก็ทีนี้ก็แบบเรามีที่ตรงนี้อยู่ครับแล้วก็มีบ้านอยู่ก็เลย renovate ขึ้นมาแล้วก็ให้คนมาใช้บริการได้มันก็เหมือนกับเปลี่ยน location ให้คนมาใช้บริการด้วยครับผม
คุณแม่รับจองเองเลยใช่ไหม
อยู่ในใกล้ๆกัน
ฮะ
คุณแม่
แม่รับจองเป็นแอดมินเองเลยไหมฮะ
อ๋อความจริงแล้วคนดูแลหลักเป็นพัดครับ
อ๋อ
ใช่เรื่องแบบสตูดิโอพัดจะเป็นคนดูครับคุณใกล้ๆกัน ทั้ง3อันเนี่ยอยู่เดินกันห่างกัน2นาทีอะไรเงี้ยละแวกเดียวกันครับผม
อืมซอย15ใช่ไหม
ซอย15ลาดพร้าว15ที่จอดรถเพียบครับผม
ที่ผ่านมาเห็นมีละครหลายๆเรื่องมาถ่ายที่สตูดิโอคุณแม่แล้ว
ใช่ ก็หลายเรื่องเลยครับอย่างถ้าล่าสุดที่แบบดังๆก็มาตาลดาอย่างเงี้ยก็มาถ่ายที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ดีครับคือเราด้วยความที่เราทำงานตรงนี้ มานานเนี่ยเราก็เหมือนกับพอจะ รู้บ้างว่าบ้านแบบไหนที่กองละครชอบบ้านแบบไหนที่แบบว่าถ่ายออกมาแล้วสวยหรือว่าแบบสัดส่วนมันควรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเราก็พอมีประสบการณ์ก็เหมือนกับทำแล้วก็ง่ายหน่อย
อืม
อันนี้เป็นการปูทางอะไรสำหรับเราในอนาคตด้วยหรือเปล่าบอย เผื่อจะวางมือในวงการแล้วหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ อย่างที่ผมบอกไปอ่ะอันนั้นมันคือส่วนที่เป็น หนึ่งก็คือเป็นธุรกิจของที่บ้านรวมๆเป็นกิจการของที่บ้านแล้วก็พัดจะเป็นคนดูแลหลักๆอย่างของผมก็ยังทำงานในวงการเหมือนเดิมครับเป็นหลักของผมตรงนี้แหละแต่แค่อ่ะเนี่ยก็ที่ผมทำงานมาตลอด15ปีพอทำงานมาก็เพื่อจะมีทุนทรัพย์ตรงนี้แหละเพื่อจะมา
อืม
support ครอบครัวหรือว่าตัวเองก็ตามถ้าจะทำธุรกิจอะไรก็จะมีทุนทรัพย์ในการที่จะมาทำพวกนี้ได้ครับแต่ว่าเรื่องของการต่อยอดหรือว่าไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็แบ่งหน้าที่กันแต่ว่าของผมก็หลักๆผมก็ยังทำงานในวงการอยู่เหมือนเดิมครับอืม
พี่บอกเขาจะถามเรื่องสัญญากับช่อง
อัปเดตหน่อย
ครับ
ตอนนี้อัปเดต
ยังไงบ้างแล้วบอย
ยัง
หมดแล้วครับ
อ๋อหมด
หมดแล้ว
ใช่หมดสัญญาแล้วครับใช่ครับ
แล้วยังไงคะต่อตัดสินใจต่อไหมหรือยังไง
ต่ออีกไหมครับ
เอาไม่ได้คุยกันแล้วครับไม่ได้ต่อสัญญาครับก็เป็นฟรีแลนซ์ไปครับ
อ๋อตอนนี้ก็คืออิสระไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ได้มีการพูดคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับใช่ใช่ใช่
เหตุผลที่ตัดสินใจไม่ต่อดีกว่าหลักๆมาจากที่
จริงๆก็ไม่ได้มีความจริงแล้วก็คือสำหรับผมแล้วเนี่ยช่อง3ก็เป็นเรียกว่าเอาจริงๆคือเป็น ทุกอย่างของผมเหมือนกันนะเป็นอีกครอบครัวหนึ่งคือการที่ผมมีทุกวันนี้ได้ก็ หลักๆก็เพราะว่าช่อง3แบบดูแลผมให้โอกาสผมอะไรเงี้ยแต่ว่า ตรงนี้ก็แค่มันก็เป็นเรื่องของอายุด้วยใช่ไหมฮะเรื่องของอายุเรื่องของ เรามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องทำมากขึ้นต้องรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็อยากไปลองอะไรแบบใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยรวมๆมันก็ประมาณนี้เองครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย
หมดนานยังคะพี่บอย
เพิ่งหมดครับอาทิตย์หนึ่ง
เฮ้ยอาทิตย์เดียว
ใช่ใช่ใช่
แต่ตัดสินใจ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันที่7
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับก็เพิ่งหมดสิ้นเดือนที่แล้วครับผม
อ่า
การตัดสินใจมันยากง่ายแค่ไหนคะบอย
ความจริงเราก็มีคุยกับทางที่บ้านด้วยคุยกับผู้ใหญ่ที่ช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ก็เป็นออกมาประมาณนี้แต่ว่าคือ เราก็เป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ คือถ้าทางช่อง 3นะครับเขาแบบ ยังให้โอกาสผมหรือว่าอยากจะเรียกผมไปใช้ทำงานอะไรก็ยินดีเสมออย่างล่าสุดผมหมดสัญญามาแล้วแต่ว่าเมื่อไม่กี่วัน 2-3 วันที่ผ่านมาแบบทางเบลล่า จัดแฟนมีตอ
มันมี
อาจะ
ย่างเงี้ยแล้วก็คือเป็นช่องจัดอย่างเงี้ยก็แล้วแบบผมก็ไปเป็น guest ก็ไปทำได้ครับก็คือ
บอยไปอยู่ช่อง 3มากี่ปีแล้วนะคะ
15ครับ15ปี
ก็คือเข้าวงการก็
ใช่คือผมเล่นหนังเรื่องนึงแล้วก็เข้าช่อง 3เลยครับ
อืม
หลังจากนี้พี่บอย plan ชีวิตตัวเองยังไงบ้างว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าจะไปมีการ
แพลนตัวเองว่ายังไงบ้าง
ผมว่าทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะก็คือหมายถึงว่าแค่เราก็
ฮะ
เป็นว่าจากเคยมีสังกัดก็แค่ไม่มีสังกัดแค่นั้นเองครับแล้วก็อาจจะได้ไปเจอผมใน
อืม
ช่องทางอื่นๆที่ไม่เคยเห็นมากขึ้นแค่นั้นเองครับแต่ว่าเรื่องของการทำงานเรื่องของการ
อืม
plan ชีวิตผมก็ไม่ได้ plan อะไรต่างจากเดิมเลยเพราะว่างานของผมก็ยังเป็นการแสดงเหมือนเดิมยังเป็นออกอีเวนต์ถ่ายโฆษณาอะไรก็ยังเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นชีวิตก็ไม่ได้แบบการใช้ชีวิตไม่ได้เปลี่ยน
อืม อืม
ค่ายไหนติดต่อมาอะไรยังไงไหมคะมาจีบร่วมงาน
ความจริงก็ถ้า ไม่ได้มีใครติดต่อมาเพื่อเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ยังไม่ค่อยรู้อะครับ
อ่า
ก็ยังไม่ได้มีใครติดต่อมาเพื่อเอาเป็นว่าผมก็คงไม่ได้ไปเซ็นกับที่ไหนนะผมเป็นฟรีแลนซ์นี่แหละครับยังไงก็คือ
ฮะ
เอา
ร่วมงานได้กับทุกช่อง
คือเป็นฟรีแลนซ์แต่ว่าตอนนี้ก็มีก็ถ้าจะได้ชมกันปีหน้าก็จะมีซีรีส์เรื่องนึงมีหนังเรื่องหนึ่งตอนนี้ครับ
อืม อืม
บอกได้หรือยังคะว่ากับช่องไหนเอ่ยยัง
ยัง
อืม
อืม
อย่างเรื่องนี้ปรึกษาหวานใจไหมคะ
อ๋อไม่ได้เอาจริงๆแค่เล่าเฉยๆกับเฟย์ใช่ไหมเล่าเฉยๆครับเพราะว่า ยังไงดี กับผมกับเฟย์ก็เรื่องงานก็ปรึกษาคุยกันบ้างแต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนกับว่า
อืม
ไม่ได้ ไม่เรียกว่าไงดีครับ มันกับงานคนละส่วนอันนี้
อืม
งานคนละส่วนก็แบบไม่ได้ส่งผลกับการตัดสินใจก็แค่เล่าให้ฟังเฉยๆ
อ่า อืมแต่เขาก็เห็นด้วยกับเราทุกอย่าง
เขาก็ตามเราแหละเหมือนกับว่าเรา
เราอ่า
ก็ทำงานตรงนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ผู้ใหญ่ที่ช่องยื้อบ้างไหมคะพอเราบอกว่าเราตัดสินใจว่าจะไม่ต่อสัญญานะอะไรอย่างเงี้ยอย่ายิ้มแบบนี้สิ
ก็มีคุยกันบ้างครับ
พี่บอยพอ15 ปีมันเป็นความผูกพันอย่างมากเราใจหายไหมคะ
น้องนานมาก
ก็มีแหละใช่ไหมเพราะว่าคือผมกับช่องก็แบบโอ้โห
พี่บอย
ผมโตกับช่องได้โอกาสจากช่องอะไรเยอะมากทุกคนรู้จักผมวันนี้ก็มาจากช่องอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายอย่างผมแบบ งานเงินแบบว่าแต่ละปีมันมีงานอะไรของช่องบ้างมันก็เหมือนกับฝังในตัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ก็มีบอกผู้ใหญ่ที่ช่องครับแบบว่าก็ถ้าเกิดมีอะไรให้ผมแบบกลับไปช่วยได้ผมก็ยินดีเสมอครับผม
แก๊งกวนคนดีที่ไหนจะตามมาไหมครับว่าไปแบบมีเกรซ
เกรซ
คิดว่าไม่น่านะไม่น่าเท่าที่รู้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะแต่ละคนเหมือนกับสัญญาก็ยัง มีอยู่ระยะหนึ่งเหมือนกัน
เพื่อนใจหายไหมคะเกรซเจ มจิเดอะแก๊งเรา
เฉยๆมันรู้หมายถึงว่าเขาส่วนใหญ่แล้วคนที่รู้ว่าผมแบบจะไม่ต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เฉยๆเพราะว่าเขาเข้าใจอะผม39แล้วอะครับใช่ไหมเราไม่ใช่แบบเพิ่ง25อะไรอย่างเงี้ยเขา39แล้วแบบเราก็คงต้องแบบมีความรับผิดชอบอะไรต่างๆมากมายหรือว่าไปหาอะไรแบบใหม่ๆทำบ้างอะไรแค่นั้นเองครับ
แสดงว่า
แต่การเป็นอิสระของบอยมันมีความกังวลใจอะไรไหมคะ มีไหมมุมแบบเนี้ย
ไม่มีนะเอาจริงๆใช่ครับไม่มีเลยก็แค่รู้สึกว่าเออได้ ก็แค่เปลี่ยนจากคนที่เคยมีสังกัดเป็นไม่มีสังกัดแค่นั้นเองครับส่วนที่เหลือเราก็ทำงานปกติเหมือนเดิม อืม
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขออินเสิร์ตก่อนนะครับ
เจอกัน